Hello กับที่คุณอยู่ผม Feckter วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการอัญเชิญ Ultimate DIO นะฮะ โอเค Stand ที่เราต้องมีจะมีทั้งหมด 5 ตัวเนาะ จะมี Killer Queen Requiem เนี่ยตัวดำๆนี้นะ เห็นไหมตัวอยู่ข้างหลังผมอะ แล้วก็มี Crimson แล้วก็ C Moon แล้วก็พวกที่ใช้ Time Stop ได้ เช่นแบบ Star Platinum The Wall อะไรแบบเนี้ย แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็น Go Epilet Requiem เนาะ Requiem นะฮะ ไม่ใช่ Over Heaven ไป เริ่มที่แรกกันก่อน เราจะไปเกาะหิมะกัน เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็น Crimson ก่อนนิดนึงแป๊บนึง Crimson อยู่ไหนวะ อันนี้ว่าจะไม่ปิดชื่อแล้วนะ ช่างแม่งก่อนเลยกัน ไม่ปิดชื่อแล้ว ปล่อยเปิดชื่อไว้งั้นแหละ คิมสัน คิมสันเนี่ยจะละ ยังหมดโควิดแล้วเปิดเทอมเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมค่อยไปลง Windows เป็น Windows 10 เนาะ แล้วก็จะมีคลิป มีแอปตัดต่อ แล้วก็จะตัดต่อ พยายามตัดต่อ ไปหนุ่ม เราก็ต้องไปเกาะหิมะก่อนที่แรกของคีคิมสันนะ อันนี้คือผมจะไม่ได้ยินเสียงในเกมนะ เพราะว่าผมจะเปิดเสียงเกมสุดก็จริง แต่ว่า ต้องเข้าใจกันก่อนว่าหูฟังผมอะมันสั้นมากเว้ย <laughs> สายมันสั้นมากแล้วแบบ คือผมจะไม่ได้ยินไง เข้าใจปะแบบ คือผมต้องเอาหน้าติดหน้า เอาหน้าของผมอะติดหน้าจอ ผมก็เลยจะให้น้องผมบอกแทน แล้วผมก็เปิดเสียงในเกมให้ทุกคนได้ฟังกันเนาะ ไป จากต้นไม้ของเนี่ย เกาะหิมะเนี่ย ของฮิมสันที่เราต้องใช้เนี่ย ต้นมา 1 2 3 4 5 ต้นที่ 5 นะ ไป มา จากนั้นเรามาถึงฮิมสันแล้วกด Skill F เลย กดเลยหนุ่ม ถ้าติดไม่ติดบอกนะ ติดยัง
ไม่ติดไม่ติด
ถ้าติดมันจะมีเสียงซูซาย กดละ ติดปะ
ไม่ติดไม่ติด
ไม่ติดใช่ไหมก็รอ
กาตรง นะดิ
อะไรนะ
กาตรงนั้นมี20%อ่ะ
รอก่อน
ลองแบบไม้หน่อย
อันนี้ อ๋อ คักโพด ตื้อดื้อดื้อดึน
นี่กดไปเลยนะ
ยังกดไม่ได้ ยังกดเลย
โอเคก็ได้ ผ่านผ่านผ่านได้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 
ผ่านละ ถ้ามีเสียง ถ้าติดก็จะมีเสียงอย่างนั้นแหละครับ ไป ลองย้อนกันดูเนาะ ไป รีเซ็ตเลย ต่อไปจะทำเป็นพวกใช้ time stop เนาะ ไปบุม ใช้พวก time stop อยู่ไหนเนาะ นี่ไง time stop ผมจะเอาเป็น Star Platinum Over Heaven เนาะ มันอยู่ไหนอะ Star Platinum เอ้า มันหายไปอะ
ใช่สามีมันหายไป
เอ้า ดุด why มันหายไปไหน อ๋อ ไม่ใช่ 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 มันอยู่ อ๋อ มันลืมไปมันไม่มีขายในช็อป เราจะไปหาในช็อปไม่ได้ มาฮะ อันนี้ผมคลิป อันนี้จะยังไงอะคือจะเห็นกันยาวๆเนาะ สไตล์ที่นั่นเราก็ต้องมาตรง ต้นซากุระพวกนี้นะฮะ แล้วเราก็จะบินไป
ได้
ไม่หนึ่งขึ้นก่อน มา ให้เรามาแบบตรง สุดขอบของต้นซากุระแถวนี้เนาะ มา
อะไรพี่อะไร
อะไรแล้วไปแล้วกด time stop เลยหลุด ยังไม่ติดถ้าติดจะเป็นเสียงซูซ่าหรือแบบคล้ายๆฟ้าผ่าเนาะลองฟังกันดูคล้ายๆระเบิดอะ ติดปะ
ฟ้าผ่า
ยังไม่ติดใช่ไหม โอเค
ติดไม่ติด
จะกดต่อ ไม่ติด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 
ติดไม่ติดไม่ติด
รอก่อน <laughs> โอ้ดู รอไปฮะมันจะค่อนข้างนานหน่อยเนาะเราก็ต้องใช้เพื่อนมา รอก่อน เราไปแนวยาวๆตอนนี้จะยังไงอะเวลเท่าไหร่ก็ได้ถึงจะเข้าก็ได้นะแต่แค่ว่า แต่ว่าแนะนำให้เวล750เนาะเพื่อจะได้รับสมุด ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันเพราะJoJo Bloxมันอัปเดตอะไรไว้ ไม่ติดไม่ติด
มีโอกาส30%
ไอตรงนี้จะมีโอกาส 30% มันก็ต้องกดกี่รอบเนี่ย ไม่ทำไมตัวสว่างจังวะ <laughs> เปิดเอฟเฟกต์
มีโซซีสว่างกว่า
ไม่ <laughs> เปิดเอฟเฟกต์แต่ในโลกเกิดค่อยว่ากัน
ไม่ไปตอนทำเสร็จ
เอ็มนานจังเลย คุณเดาอย่างนาน
ผมใกล้แล้วได้ทำสต็อปได้ทั้งละ
กดเลยให้หนุ่ม ติดไหมไม่ติดอ่ะ
ไม่ติดไม่ติด
เดี๋ยวดู ติดปะวะ ไม่ติดอีกแล้วน้ำตาจะไหล นานแท้
ไม่พี่เราทำคิวต้องติดอย่างวะ
ยังเดี๋ยวค่อยทำ ไอตัวนั้นมาไอคิโรควีนรีเควียมเนี่ยโอกาสติด 100% เนาะเพราะฉะนั้นเอาไว้หลังๆดีกว่า รอไหมฮะ ไม่ใช่
หลังสุด ได้ยังพี่
ยัง
ใกล้ละ ตัวทีแล้วพี่
กดเลย
โอ้ย
ติดปะ ไม่ติดอะนานมาก <laughs> สายพินาโมเฮเว่นนานมากว่าทำไมมันเริ่ม cooldown ลงเร็ว เฮ้ย แอลลี่อยู่ไม่ใช่เหรอ
ผมออกเกมเลยพี่
อ๋อไม่ทันละ ไม่จะกดสายฟ้าเล่นๆนานเราละ เอามารับไปเลยละบินไหมหนุ่ม กดหยุดเลย
หมดแล้วนะ
ติดละถ้าติดก็จะมีเสียงแบบนั้นเนาะก็ลองย้อนไปดูฟังกันแล้วกัน หน้าม่วงยาว โอเคต่อไปจะเป็น ด้านของซีมูนเนาะไปซีมูนกันดีกว่า เดี๋ยวค่อยอธิบายตอนหลังแล้วกันนะว่าต้องใช้อะไรบ้างสำหรับคนที่จะอัญเชิญอะ รอครับมาไปซีมูนกัน ซีมูนเราต้องไปทำที่ Desert เนาะจะใช้เวล90ถึง250เอาไปไหนอะ
เปลี่ยน stand มากิน
อ๋อ
กดเปลี่ยนเป็นกิน วางไป
นี่เรามีกล่อง วิ่งมาหยิบกล่องก่อน ไม่ได้ อ๋อเดี๋ยวทำไมมันลอยได้ ไปเราก็ไปกันเลย นี่ฮะมันจะอยู่บ้านหลังนี้เนาะเนี่ยที่เขายืนอยู่เห็นไหม ขึ้นมาก่อนโอ้ยขึ้นไม่ได้เอาใหม่ใหม่นี่
ก่อนนะ
ใช้ซีอยู่ตรงกลางนี่แล้วนะ
ไม่ติด
ไม่ติดตามไป ตุบ
โอ้
ไม่ติดแล้วทำไมเมื่อกี้เห็น monster วะ กดเลย กดไปเลยให้อยู่ตรงกลางบ้านเล็กๆหลังนี้เนาะ นี่นะบ้านที่เล็กที่สุดใกล้ๆ monster ตรงนี้เนาะ ติดไหม
ไม่ติด
ขอดูก่อนนะว่าอัดเสียงใช่ไหมอัดเสียงอยู่โอเคเดี๋ยวพี่กดต่อเลย ไม่ติดเหรอ
ไม่ติด
เอามึงไปบ้านไหนแล้วน่ะ
ถ้ามันติดละ
กดใหม่นะ ติดไหม
ไม่ติด
ไม่ติดนะ กดเลย
ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
ถ้าติดแล้วก็จะมีเสียงคล้ายๆแบบฟ้าผ่ากันเนาะ แล้วก็ reset ตัวเลย ต่อไปจะเป็นตาของ Killer Queen Requiem เนาะ อันนี้ให้เดี๋ยวพี่ให้ทำดีกว่า เพราะ
แอมโกแล้วเด็กเลย
เดี๋ยวพี่เปลี่ยนเป็น Golden Period Requiem รอ เดี๋ยวเราก่อนจะได้บอกจุดด้วยว่าอยู่ไหน พี่ก็ผิดกับกด Over Heaven อ๋ออยู่นี่ผิดอันเพียน Over เอ้ย Requiem อยู่ไหนวะ
เก็บตั้ง
ไม่เลยได้ละได้ละเดี๋ยวขอนี่ก่อน
มันขวาวะ
ไป แล้วก็ไปกันที่ ยังไงอะ โมริโอใช่ปะ ไปแล้วก็ไปโมริโอเลย ทำไรอะ เอาหายไปไหนอะ
มาไอ้นี่ตรงบ้านคีรา
<laughs> ไปโมริโอแล้วเราก็ไปบ้านของคีราเนาะ นี่ครับ นี่นะบ้านของคีระ แต่ไม่ใช่บ้านสีแดงนะเรามาบ้านตรงนี้เราก็มายืนกันตรงนี้ครับยืนแบบติดประตูไปเลยอะ แล้วก็กด reset ตัวละครนะ พอ reset เสร็จมันก็จะมีเสียง ยังไงคล้ายๆแบบ ฟ้าผ่าหรือระเบิดอะไรสักอย่างอะอันนี้มีโอกาสติด 100% นะแค่ทำปุ๊บแล้วก็ ถือว่าเสร็จเลยเนาะ ต่อไปเป็นตาของ Go Experience Requiem เนาะ ไป
ตาจำไม่ได้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์
ของ 20หรือ30สักอย่าง
ประมาณ20-30
ไม่รวมกันไปอ๋อสแตนโล เอ้ยจำได้สแตนโลเกินนี่หาก่อน
ผมหาแล้วเขียนสีดำว่า
รีเดมอนใช่ไหมโอเคไป เราของ Go Experience Requiem เนี่ยเราก็ไปกันที่ มัน jungle เนาะ เอ้าติด <laughs> ฮะแล้วก็มาหลังปราสาทเลยครับนี่อันนี้เป็นปราสาทเนาะแล้วก็เดินมาหลังปราสาท โอ้ยไปหนึ่งแล้วก็เดินมาเลี้ยวซ้ายนิดนึงก็จะเจอช่องเล็กๆอ่ะ ให้เรากด skill ปลูกต้นไม้ใช่ไหม
ใช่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 
กด skill R
กด skill R
เนี่ย skill R Grow Jungle กดละอ๋อไม่ติดกดไม่ได้เอ้าโอ้ย ค่าไอ้นี่พี่เหลือค่าไอ้นี่พี่เหลือ2อ่ะ
เอา
ไม่รู้ทำไมช่างมัน
โอเค
ถ้าติดแล้วก็จะมีเสียงอย่างนั้นแล้วเนาะไป แล้วก็ reset ตัวละครเลยครับ เรามาบอกกฎ3ข้อที่เราต้องมีกันก่อนเนาะ เอ้ย4สิ ใช่ไหมโอ้บอกคอ โอเคมา เวลาเราจะตีผมแนะนำให้ตีใน VP Server เนาะ กดทั้ง3ข้อแล้วก็จะมี คนที่อัญเชิญอ่ะต้อง rebirth มาแล้ว1รอบ แล้วก็ต้องมี point 500,000เนี่ย แล้วก็มีเยนอีก500,000นะฮะแค่นี้ครับ แล้วเราก็ให้
มันจะใช้ การใช้ค่า
นั่นแหละหนึ่ง แล้วก็เปลี่ยน stand ที่เราต้องการจะใช้ค่ามันเนาะ ใช้พี่อะไรดีอ่ะ
สกาย
กินหนักแบบ 300% เดี๋ยวใช้เป็นกอพิษโอเวอร์ไว้แล้วกัน
ผมไม่รอนะ
ไปรอเลยไปรอเลย นี่คลิปกี่นาทีอ่ะ11 นาทีแล้วเนาะถือว่าไวอยู่หรอก
ตอนบินเหมือนมันติดตัวเกินอย่าง
ใช่ <laughs> มันติดอะไรก็ไม่รู้ ไป
ติดตัวติด
เอ้ยทำไมโดนดึง
ไม่ติดแล้ว
<laughs> รู้สึกเหมือนเมื่อกี้โดนดึง
ไม่ติดอ่ะไม่ติดไม่ว่าติดปุ๊บแม่งบักเลย แบบคนบินมาเร็วๆแล้วไม่ติดนานๆนะมันจะบินนาน
ตามจริงผมไม่ต้องไปก็ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวยังไงคนที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ทั้งหมดเนี่ยจะโดนดึงเข้าไปตี Ultimate DIO เอง เราไม่จำเป็นต้องมา
หมดแล้วนะ
อย่าพึ่ง เราไม่ต้องมาก็ได้บอกจุดก่อน นี่ฮะแล้วก็อันนี้จะเห็น DIO Royal Guard เนาะเราก็เดินทะลุมาเลยเดินผ่านมาเลยฮะ เดินไปหลังปราสาทเนาะ นี่ครับ นี่เนาะหลังปราสาทเดินมา เราก็เดินมาตรงที่ลุงเนี่ยที่เขาจะเปลี่ยนให้สมมุติผมใช้แวมไพร์ใช่ไหมถ้าเรากดตัว C เนี่ย มันจะเปลี่ยนเป็นฮาร์มอนเนาะ มาถึงลุงตัวนี้แต่ว่าเราไม่ต้องกดตัว C เรากดตัว H ครับกดตัว H เพื่อเรียก Ultimate Dio ไปกด แล้วก็กด next step แบบนี้ฮะ เราก็จะวาร์ปมาหา Ultimate Dio เนาะ ช่วงนี้ Ultimate Dio บั๊กเราก็รีบๆไปมายืนนิ่ง ฟังเสียงครับ ดังมาก มากๆนี่เห็นไหมฮะ แล้วก็ตีไปแล้วชิวๆต่อยอย่างรัว ต่อไป แล้วเราก็ยิงเลย แค่นี้ครับ เห็นไหมมันก็จะเกิดใหม่ครับแล้วก็ลุมตีครับ ใช้สแตนตีใช้มือตีดีกว่า โอ้เท่าไหร่วะน่ะ ไปไหนวะน่ะ <laughs> นี่ โอ้ยเจ็บเจ็บกัน ต่อยแล้วต่อยฮะ โอเคอันนี้อย่ามหาการ ถ้าอันนี้คือผมไม่ได้นะถ้าได้มันก็จะมี Dio Diary ขึ้นมาตรงนี้เนาะ โอเคฮะพอสมมติว่าผมได้นะผมก็ กลับไปครับ กลับไปเปลี่ยน Stand ให้เป็น พวกซีมูนหรือจะเป็น The World ก็ได้ พอผมเปลี่ยน Stand เสร็จใช่ไหมผมก็ต้องไป ตรงโจทาโร่เนาะเพื่อไปเอา Dio Diary เพื่อให้เป็น Over Heaven เนาะนี่ฮะ บินสักครู่เนาะบินช้านิดหนึ่ง นี่ครับโจทาโร่จะอยู่ที่ ไอซากุระตรงเนี้ย เนี่ย Cherry Garden ทำไมมันเขียนเชอรี่วะเป็นซากุระไม่ใช่เหรอ <laughs> เนี่ยโจทาโร่มันก็จะนั่ง โง่ๆอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วกดคลิกไปครับคลิกท้อ พอเรากดโอเคเสร็จปุ๊บมันก็ให้สมุดมาแล้วก็กดปักสมุดไปครับ เราก็จะได้พวก Over Heaven มาเนาะ อาจะแมงป่องหาย เวลาตีเสร็จผมแนะนำให้รีเซิร์ฟด้วยนะครับ โอเค เอา Stand โลเกิด
เนี่ยในโลกเกิดพอดีเลย
เดี๋ยวพี่แต่รีจะง่ายกว่า เพราะว่าแบบสมมติบางคนยังไม่ได้ออกเนี้ยเราก็กดรีแล้วมันจะได้ออกทั้งหมดเลย อะอะไรนะ
DX4
แอคสี่เหรอ เฮ้ยจับปะล่ะ <laughs> แอคสี่เต็มตลาด ไอ้ดังนะบอก จับปะล่ะ
ขำตอน
<laughs> แอคสี่ได้ละไป ไอคลิปนี้ปิดสวยๆปิดด้วยแอคสี่นี่ฮะ คลิปนี้เขาจบเพียงนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณครับมาเยี่ยมข้างไอ้หนุ่ม ไป